สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AutoSale Review กับผมเซลล์สิงห์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทสุธรมอเตอร์ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับ Xpander GT นะครับเป็นรุ่น 2022 นะครับเป็นสีเทาดำนะครับเรียกว่าสียอดนิยมสำหรับรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าผมจะพาทุกคนนะครับชมตั้งแต่เรายังไม่ใส่สเกิร์ตนะครับพอเราใส่สเกิร์ตแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาจะหล่อเหลาแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าครับผมไป สำหรับเจ้า Xpander GT คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 895,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวลูกค้าก็เพิ่ม 10,000 บาทนะครับสีขาวมุกนะครับสำหรับกระจังหน้านะครับตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นโลโก้ Xpander สีโครเมียมนะครับผมอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับก็จะตัดกับสีเทาดำอย่างลงตัวนะครับผมและสำหรับไฟหรี่คริสตัลไลท์ของเรานะครับสว่างชัดเจนสวยงามนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับถัดลงมานะครับไฟหน้า T-shape นะครับถ้าเดิมๆจากโรงงานก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็กระจังหน้ากว้างใหญ่นะครับผมระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ที่ผมอยากให้ทุกคนชมก่อนก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับถึงจะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับแต่ก็ยังเหมือนว่าใส่ชุดแต่งอยู่นะครับรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีเส้นมีลายนะครับสีออกเทาๆคล้ำๆนะครับผมอยู่ที่ด้านล่างนะครับและตรงนี้ด้านล่างนี่ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับก็คือเดิมๆจากโรงงานก็รูปร่างใช้ได้นะครับเหมือนใส่ชุดแต่งมาในตัวเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างบ้างนะครับ ก็สำหรับทางด้านข้างนะครับผมกระจกมองข้างเดิมจากโรงงานนะครับผมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับแล้วก็พาดด้วยไฟ LED สีส้มเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมสว่างชัดเจนและสวยงามมากด้วยนะครับแล้วก็ล้อเดิมจากโรงงานก็จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับเป็นลาย two-tone สวยๆแบบนี้นะครับผมของเดิมมิตซูบิชิเลยนะครับและทางสเกิร์ตข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมรูปร่างสวยหรูแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็น2สีนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็เป็นสีเทาออกเทาๆฟ้าๆหน่อยนะครับทางด้านล่างนะครับก็ทางด้านข้างก็จะดูเรียบๆแบบนี้นะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ติดตั้งอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังบ้างดีกว่าครับ โอเคครับแล้วสำหรับทางด้านหลังนะครับเสาอากาศ shark fin นะครับผมเดินจากโรงงานแล้วก็สปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกตัวที่3เนาะถัดลงมาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบบูมแมลงนะครับเป็น T-shape นะครับรูปร่างสวยงามนะครับสว่างชัดเจนมากด้วยแล้วก็ไฟทับทิมแบบแนวตั้งนะครับผมพร้อมเส้นนะครับตัวนี้รูปร่างสวยหรูมากนะครับผมนี่อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ชุดแต่งนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับผมรูปร่างนะครับสวยงามนะครับเรียบหรูดูดีนะครับก็จะเป็นสีเดียวนะครับเทาเข้มนะครับแล้วก็มีเส้นสายอย่างนี้นะครับจะรูปทรงเหมือนสเกิร์ตนะครับแต่ว่าอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่ารถคันนี้นะครับแต่งแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ใส่ชุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงครับเนียนกริบไม่มีใครรู้ <laughs> ก็สำหรับชุดแต่งที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไปกันนะครับก็จะเป็นชุดแต่ง Nexter นะครับสุดหล่อเท่คันนี้นะครับทรงสปอร์ตนะครับก็จะมีคุมตั้งแต่ฝั่งนี้ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วข้างล่างก็จะเป็นสีออกเทาๆเข้มๆนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษเลยนะครับก็จะเป็นไฟ daylight นะครับผมพร้อมขีบสีแดงตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าดูดีสปอร์ตที่สุดแล้วครับแล้วก็จะมีโลโก้ Nexter ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวอักษรสีขาวบวกสีแดงนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านข้างกันบ้างเลยดีกว่านะครับไป ก็สำหรับทางด้านข้างที่ผมแถมให้ลูกค้านะก็จะเป็นฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกรุ่นบาโวนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับฟิล์มรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบด้านนอกทึบนะครับแต่ด้านในจะสว่างนะครับแล้วก็ที่เท่ๆหล่อๆอยู่อย่างนี้จะเป็นเบ้ามือเปิดลาย Kevlar นะครับผมพร้อมโลโก้ X สีแดงนะครับรูปทรงหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวแล้วก็จะมีกันสาดข้างนะครับแถมให้ทั้ง4บานนะครับลูกค้าสามารถแง้มกระจกไว้เพื่อรับลมนะครับผมรับอากาศได้นะและทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่งด้านข้างของ Nexter นะครับจะยาวตั้งแต่ซุ้มล้อหลังจนถึงซุ้มล้อหน้านะครับก็จะเป็นด้านล่างจะเป็นสีดำเงานะครับสวยๆแล้วก็พาดด้วยเส้นสีแดงงามๆนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Nexter ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับรูปทรงก็จะเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มมิติให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังบ้างดีกว่าครับ ก็สำหรับทางด้านหลังนะครับที่เพิ่มเติมตกแต่งให้กับลูกค้านะครับก็เด่นๆที่เห็นเลยนะก็จะเป็นชุดแต่ง Nexter ทางด้านหลังนะครับจะเป็นท่อคู่แบบกลมนะครับทรงสปอร์ตนะครับผมก็จะมีคำว่า Nexter Auto Sport อยู่ตรงกลางครับตัดด้วยเส้นสีแดง2เส้นซ้ายขวานะครับผมและทางด้านล่างสุดก็จะเป็นทรงแบบคีบๆแบบนี้นะครับผมเป็นทรงสปอร์ตนะครับหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวและคันนี้ก็ผมก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้านะครับผมสามารถกดเพื่อเปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องมางัดให้เสียเวลานะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Xpander GT สีเทาดำยอดนิยมพร้อมชุดแต่งสุดหล่อเท่อย่าง Nexter Sport นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากตกแต่งแบบนี้หรือว่าอยากตกแต่งแบบไหน ลูกค้าก็สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0940277199 นะครับทั้งเบอร์ทั้งไลน์นะครับผมหรือลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีคลิปรีวิวดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.